คุณผู้ชมคะตลอดระยะเวลากว่า สาม ปีที่ผ่านมา ที่ทางบริษัทปตทสผได้เข้าไปสนับสนุนโครงการวางเรือรบหลวงในพื้นที่ทะเลจังหวัดชุมพรนั้น ประโยชน์ที่ได้เห็นอย่างชัดเจนค่ะ ส่วนใครที่ได้ประโยชน์จากโครงการนี้บ้างไปติดตามชมกันค่ะ
ตลอดระยะเวลากว่า สาม ปีที่ผ่านมา ในการศึกษาและพัฒนาการนำเรือรบหลวงมาใช้ เพื่อจัดทำเป็นแหล่งท่องเที่ยวใต้ทะเลที่บริเวณเกาะง่ามจังหวัดชุมพร ทีมศึกษาและวิจัยในโครงการดังกล่าว ได้ติดตามความเปลี่ยนแปลงและผลกระทบที่เกิดขึ้น หลังจากวางเรือหลวงปราบลงสู่ทะเล จากการทำงานอย่างทุ่มเทและมุ่งมั่นของทีมวิจัยทำให้โครงการดังกล่าวบรรลุวัตถุประสงค์โครงการที่เกิดขึ้นในพื้นที่ได้สร้างความภาคภูมิใจให้คนจังหวัดชุมพรเป็นอย่างมาก นอกจากนั้นการเข้าไปสนับสนุนโครงการดังกล่าวของบริษัทปตท.สผ.ก็ได้สร้างแรงกระตุ้นให้ทุกภาคส่วนเห็นความสำคัญในการเข้ามีส่วนร่วมในโครงการที่จะก่อให้เกิดประโยชน์กับชุมชนและสังคมมากขึ้น
แล้วใครจะได้รับประโยชน์จากโครงการนี้บ้างคะอาจารย์
ประโยชน์ของทะเลที่มันดีขึ้นเนี่ยมันกว้างมากนะฮะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการท่องเที่ยวโดยตรง
ค่ะ
นักดำน้ำที่ไปดำน้ำมาที่เรือหลวงปราบในเรื่องของชาวประมงที่เรือหลวงปราบกลายเป็นที่อยู่อาศัยของสัตว์น้ำสัตว์น้ำที่เรือหลวงปราบก็ออกลูกออกหลานแพร่กระจายไปในทะเลพื้นที่รอบๆเป็นที่ศึกษาของสิ่งมีชีวิตหลายต่อหลายชนิดซึ่ง แต่ละปีหนึ่งนี่ผมไปที่นั่นไม่รู้กี่เที่ยวนักวิทยาศาสตร์ทางทะเลหลายคนก็ไปเรียนรู้ที่นั่น วิทยานิพนธ์หลายเรื่องก็เกิดขึ้นที่นั่น เพราะฉะนั้นประโยชน์มีตั้งแต่ระดับท้องถิ่นในแง่ของทะเลที่รวมสมบูรณ์มากขึ้น ทั้งประโยชน์โดยตรงที่ตรงไปสู่การผู้ประกอบการท่องเที่ยวดำน้ำ ทั้งประโยชน์ทางอ้อมที่ตรงไปสู่ชาวประมงที่อยู่รอบๆ ทั้งในเรื่องของศักดิ์ศรีและชื่อเสียงของจังหวัดชุมพรที่เรือหลวงปราบเป็นที่กล่าวขวัญกันแม้กระทั่งในอินเทอร์เน็ตระดับโลกนะครับเป็นทำให้จังหวัดชุมพรเป็นที่รู้จักมากขึ้น ทั้งในแง่ของการศึกษาวิจัยงานวิจัยต่างๆที่เรามีการนำเสนอทั้งในระดับประเทศและในระดับ international ซึ่งสิ่งเหล่านี้เนี่ยมันเป็นสิ่งที่ต้องการจะแสดงให้เห็นว่าบางครั้ง มนุษย์ หากอยากทำอะไรให้กับท้องทะเลหากอยากให้ทะเลสวยขึ้นอุดมสมบูรณ์มากขึ้นถ้าเรามีการศึกษาวิจัยที่ชัดเจนเรามีการวางแผนที่ถูกต้องเรามีให้คนท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วมให้มากเพียงพอให้นักวิชาการเข้ามาเกี่ยวเนื่องตั้งแต่ต้นเราทำได้ครับ
อยากให้อาจารย์ประเมินความคุ้มค่าของโครงการนี้ค่ะ หลังจากที่เกิดโครงการนี้แล้วเป็นยังไงบ้างคะ
การประเมินเนี่ยเราทำได้ในหลายรูปแบบถ้าเกิดประเมินในแง่ของที่อยู่อาศัยสัตว์น้ำมันก็เกินการเกินจำนวนที่เรากะว่ามันจะมีไปเรียบร้อยแล้ว
ค่ะ
หากประเมินในเรื่องของผลกระทบสิ่งแวดล้อมผลกระทบต่างๆที่เราใช้เครื่องมือต่างๆในการศึกษาวิจัยไว้ก็ไม่มีอันไหนที่เกินเกณฑ์ที่เราเราคาดไว้เลยหากประเมินในแง่ของผลประโยชน์ที่ได้จากการท่องเที่ยวก็มีคนไปดำน้ำที่นั่นเป็นประจำหากประเมินในเรื่องของ สัตว์น้ำหายากก็มีสัตว์น้ำหายากหลายชนิดเช่นปะการังดำหมอทะเลที่เข้ามาอาศัยในพื้นที่นั้น การประเมินอีกอันนึงคือการประเมินในแง่ของความภาคภูมิใจ การประเมินในแง่ของความภาคภูมิใจต้องคงต้องไปถามคนชุมพรว่าการที่เขามีเรือรบหลวงที่มีชื่อเสียงมากที่สุดลำหนึ่งของประเทศไทยมาอยู่มาสิงสถิตอยู่ใต้ท้องทะเลแห่งนั้นเพื่อเป็นประโยชน์อันเป็นนิรันดร์ไม่ต่ำกว่า ห้าหกสิบ ปีสำหรับคนชาวชุมพรเนี่ยชาวชุมพร ภูมิใจในเรือหลวงปราบหรือเปล่าครับ
ความคาดหวังของโครงการนี้อาจารย์อยากเห็นอะไรบ้างคะ
คือเรื่องของทะเลเนี่ยพอเราจะฟื้นฟูเขาเนี่ยมันต้องทำการศึกษาอย่างใจเย็น
ค่ะ
ปะการังดำที่ตอนนี้โตประมาณเกือบคืบหนึ่งแล้วเราก็อยากดูต่อไปว่าโอ้มันจะโตขึ้นมาอีกเยอะไหมขณะเดียวกันขณะที่ตอนนี้เนี่ยมันจะเริ่มมีการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของการเข้าประชาคมอาเซียนเราก็อยากรู้ว่าเรือหลวงปราบจะสามารถดึงดูดนักดำน้ำจากในประชาคมอาเซียนเข้ามาดำเพิ่มขึ้นไหมหรือแม้กระทั่งการเปลี่ยนแปลงของชุมพรที่ผมว่าคิดว่าผมจะเห็นภายในไม่ช้าไม่ว่าจะเป็นโครงการลงทุนของภาครัฐหรือโครงการที่เรามีการเปลี่ยนเรื่องของการปีเทอมการศึกษาอย่างมหาวิทยาลัยเนี่ยในอนาคตเนี่ยตอนปิดเทอมก็จะเป็นช่วงปิดเทอมที่สอดคล้องกับช่วงท่องเที่ยวชุมพรมันจะมีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของการปิดเทอมตอนที่เราเข้าประชาคมอาเซียนซึ่งผมแน่ใจว่าชุมพรจะมีการพัฒนาขึ้นมีเรื่องโดยเฉพาะเรื่องการท่องเที่ยวอื่นๆอีกมากจะมีมากขึ้นเพราะฉะนั้นเราก็อยากเรียนรู้ไปร่วมกันว่าเรือหลวงปราบจะยังคงส่งประโยชน์ให้กับการเปลี่ยนแปลงต่างๆเหล่านี้และมีหนทางใดที่เราจะสามารถที่จะนำพาให้เรือหลวงปราบได้มีประโยชน์ต่อคนชุมพรและก็คนไทยทั้งมวลอีกกลุ่มหนึ่งที่เมื่อกี้อาจจะขาดหายไปก็คือนักวิจัยอย่างผม
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
เรือหลวงปราบคือห้องเรียนธรรมชาติที่มีชีวิตที่เราเขียนตั้งแต่วินาทีที่เขายังอยู่เหนือน้ำจนจมมาอยู่ใต้ลงมาอยู่ใต้พื้นท้องทะเลเราติดตามเขามาตั้งแต่ต้น ผมพูดง่ายๆผมทำงานได้อีกประมาณสิบห้าปีผมก็คงจะไม่ทิ้งนะครับอยู่กันในสิบห้าปีก็อยู่กับเขาต่อไปเพราะว่ามันเป็นอะไรที่ผมเห็นมันตั้งแต่ต้นแล้วมันเป็นอะไรที่ตอนที่ผมไปค้นข้อมูลเรื่องประวัติศาสตร์ผมตกใจว่ามีอย่างนี้ด้วยเหรอเรือรบที่เคยเข้ามาเป็นส่วนหนึ่งของ การยกพลขึ้นบกของสัมพันธมิตร
ค่ะ
ที่นอร์มังดีในวันดีเดย์มาอยู่เมืองไทยได้ มันเป็นอะไรที่ไม่มีวันตายครับ
แล้วการเข้ามาสนับสนุนของภาคเอกชนล่ะคะ อาจารย์คิดว่าต้องดำเนินการต่อเนื่องอย่างไรบ้างคะ
กติกาผมมีอย่างเดียวนะครับผมไม่เคยผมร่วมงานกับเอกชนมาเป็นจำนวนมากนะครับกติกาผมมีอย่างเดียวก็คือ วัดใจกันว่าจริงใจหรือเปล่าผมไม่ชอบทำงานแบบวูบเดียวโผล่ปรากฏมาแล้วก็หายไปไม่ชอบทำงานแบบมีการแห่ทำแห่แหนเสร็จแล้วก็ไม่เคยไปดูแลมันอีกเลยการทำงานเกี่ยวกับสิ่งแวดล้อมทำอย่างนั้นไม่ได้เราต้องทำใจเย็นๆเริ่มที่นับหนึ่งนับสองนับสามที่เราว่าอย่าเลิกนับสำคัญคืออย่าเลิกนับไม่ใช่หนึ่งแล้วจุดพลุจากนั้นก็เลิกมันไม่มีความสำเร็จหน่วยงานเอกชนใดๆก็ตามที่ผมทำงานด้วยรวมทั้งเรื่องของปตท.สผ.ที่ทำร่วมที่ชุมพรเนี่ยถ้าเกิดเขารับนับหนึ่งแล้วเขาเลิกนับผมเลิกทำไปนานแล้วครับปัจจุบันเนี่ยประเทศไทยมีความแตกเปลี่ยนแปลงไปเยอะ กรณีที่จะรอให้ภาครัฐมาทำโครงการอย่างนี้เนี่ยผมรับประกันได้ว่าเป็นไปไม่ได้ ไม่ใช่ไม่เคยพยายามพยายามมาแล้วหลายครั้งที่กล้าพูดว่าเป็นไปไม่ได้
ค่ะ
เราจำเป็นต้องขอให้บริษัทเอกชนที่มีส่วนเกี่ยวข้องกับท้องทะเลในพื้นที่นั้น หรือแม้กระทั่งไม่เกี่ยวข้องเลย
ค่ะ
แต่รู้สึกเห็นอกเห็นใจว่าอยากมีส่วนร่วมกับการดูแลรักษาประเทศชาติ ช่วยทะเลสวยขึ้น ช่วยป่าสวยขึ้นเนี่ยเข้ามามีส่วนร่วมนะครับ
ค่ะ
ซึ่งในส่วนนี้เนี่ยมันมีความสำคัญเป็นอย่างยิ่ง เพราะว่าถ้าเกิดบริษัทเอกชนต่างๆเนี่ยไม่เห็นความสำคัญปล่อยให้เป็นหน้าที่ของภาครัฐเนี่ยผมยืนยันได้ชัดเจนเลยว่า ปิ๋วแน่ โครงการในลักษณะที่จะฟื้นฟูท้องทะเล โครงการในลักษณะที่จะให้ชาวบ้านท้องถิ่นเข้ามามีส่วนร่วม ทุกคนร่วมแรงร่วมใจเพื่อดูแลทรัพยากรหน้าบ้านเนี่ยเอกชนต้องเป็นคนสนับสนุนครับ ภาครัฐคงไม่สามารถที่จะทำการสนับสนุนในรูปแบบนั้นได้ แล้วผมเห็นว่าโครงการนี้เนี่ยเป็นต้นแบบที่ดีมากนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งเนี่ยคือการสนับสนุนต่อเนื่องในระยะยาว และให้ความสำคัญกับการศึกษาวิจัยครับ
ปัจจุบันเรือหลวงปราบได้กลายเป็นที่พักอาศัยของสัตว์และพืชทะเลที่มีความหลากหลายและนับวันจะเพิ่มมากขึ้นและในอนาคตจะเป็นจุดดำน้ำแห่งใหม่ของนักดำน้ำและนักท่องเที่ยวที่จะเข้ามาชื่นชมความสวยงามของระบบนิเวศทางทะเลในพื้นที่ดังกล่าว โครงการศึกษาและพัฒนาการนำเรือรบหลวงมาใช้เพื่อเป็นแหล่งท่องเที่ยวใต้ทะเลในจังหวัดชุมพรถือได้ว่าเป็นก้าวสำคัญของการทำงานจากทุกภาคส่วนที่เกี่ยวข้องเพื่อให้โครงการประสบความสำเร็จซึ่งผู้ที่ได้รับประโยชน์อย่างแท้จริงก็คือสังคมและชุมชนในพื้นที่ดังกล่าว
โครงการศึกษาและพัฒนาการนำเรือรบหลวงมาใช้เพื่อเพิ่มแหล่งท่องเที่ยวใต้ท้องทะเลในจังหวัดชุมพรนั้น ถือว่าประสบความสำเร็จได้เพราะจากความร่วมมือของหลาย ๆ ฝ่ายค่ะ อย่างไรก็ตามคงต้องขอฝากนักท่องเที่ยวที่เข้าไปเที่ยวในพื้นที่ ต้องช่วยกันอนุรักษ์และก็คงความสมบูรณ์ของระบบนิเวศทางทะเลไว้ให้มากที่สุดค่ะ